Happy birthday to you Happy birthday to you สวัสดีค่ะ
วันนี้บ้านเรามาฉลองวันเกิดกันจ้า ที่ร้านหยกเขียวสุกี้สาขากาฬสินธุ์ชอบมาก น้ำซุปนัวสุด วัตถุดิบที่ร้านใช้ดีมากเลยแม่ และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เสิร์ฟไวมากไม่รอไม่กัก ปัจจุบันทันด่วน กินอิ่มทันใจ รวดเร็วทันเหตุการณ์ กดส่งเมนูปั๊บ จับเวลาดูแล้วเนี่ยไม่ถึง2 นาที
นี่แหละคือสิ่งที่ฉันชอบ
ก็จังหวะคนมันหิวนะ จะให้มารอนานๆ ฉันก็คงจะรอไม่ไหว บ้านเราก็คือกดสั่งรัว สั่งมาไม่พัก สงสารน้องพนักงานเสิร์ฟมากคนมันหิวนะ
ก็
โปรดน้องๆเข้าใจด้วย และอีนางนี่กินตะกะตะกะมากน่ากลัวไม่ไหวหมูเด้งก็ไม่ได้ใจดีกับฉันเลยเปลี่ยนไปกินหอยแมลงภู่บ้าง
น้อง
สั่งอยู่นั่นแหละ สั่งไม่พักเลย กินคนเดียวเป็น10 ถาดได้มั้ง น้ำซุปที่ว่าเดือดหรือจะสู้ใจฉันที่เดือดกว่า มาค่ะ เปิดตัวนักรีวิวอันดับหนึ่งจ้วงน้องสามชั้นเข้าไป และผลที่ได้นั้นคือ อร่อยมากค่ะอีดอก กินค่ะ นี่ค่ะลดค่ะ เรื่องกินไว้ใจฉันค่ะ มาค่ะ เปิดตัว daddy กับ mommy ของดิฉัน topic ที่น่าปวดหัวของวันนี้คือปัญหาเรื่องผักและการเปิดเปิดปิดปิดเครื่องอันสุกี้นี่ละค่ะหยุมกันอยู่นั่นแหละ
ฉัน คือ
ค่าเสียหายอยู่ที่หัวละ 289 ระยะเวลาและความรวดเร็วของการเสิร์ฟนั้น
บาท
ถือว่าคุ้มค่ะ ใครอยู่กาฬสินธุ์มาลองเด้อ